ฝากสตีเฟนออปป้านะครับ ซื้อของ 4 ชิ้น และต้องสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น
สวัสดีครับน้องพีท
ดีค่ะพี่เหว่ง
is a keychain.
เฮ้ย เฮ้ย เก่งอะ
จะมันยากอะไร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดสอบภาษาอังกฤษอีกครั้งของเทพลีลานะครับ วันนี้เราจะไม่ได้ทดสอบภาษาอังกฤษกับเฮลลี่กับไมเคิลแต่คนที่เราจะคุยด้วยนั่นก็คือสตีเฟนโอปป้าจากช่อง Peachii ครับ เขาอยู่ที่ลอนดอนตอนนี้ สิ่งที่เราจะทำผมมีโจทย์ให้พี่เหว่งนะครับ ง่ายมากครับ ผมต้องการให้พี่เหว่งฝากสตีเฟนโอปป้านะครับ ซื้อของ 4 ชิ้น และต้องสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ความจริงต้องภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เพราะว่า
เพราะเขาพูดไทยไม่ได้ไม่เหมือนเฮลี่
เขาพูดไทยได้น้อยมาก โดยที่ผมกับพีท
ทำไมพี่ชีไม่สอนเขาอะ
สอนแล้วก็เหมือนผมก็สอนภาษาอังกฤษพี่เหมือนกันน่ะ
โอ้โหคล้ายๆกัน
<laughs> สตีเฟนนะครับเขาจะฟังพี่ใช่ไหมแล้วเขาก็จะ search หารูปมาโชว์ให้พี่ดูว่า อันเนี้ยใช่ไหมแล้วจะบอกราคาคร่าวๆว่าราคาเท่าไหร่เพราะเราต้องโอนเงินให้เขา เราต้องโอนเงินค่าของค่าซื้อค่าส่งเข้าธนาคารที่อังกฤษให้กับสตีเฟนพีทกับสตีเฟนเขาก็ standby รอแล้ว
โอเคมา
พี่พร้อมยังเดี๋ยวผมจะค่อยๆ
พร้อม
ให้โจทย์นะ เดี๋ยวเข้าไปก็ทักทายกันก่อน มาแล้ว Hi
Oh shit, it does go to you, but it doesn't really come to me.
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาละภาษาอังกฤษมาละ <laughs> พี่เหว่งอย่าเก่งดิ Hello guys
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hi.
Hello.
Stephen, are you sick?
Yeah.
You sick?
You are seven.
<laughs> ทักทายกันก่อนทักทายกันก่อนความจริงพีทกับสตีเฟนเนี่ยยังไม่เคยเจอพี่เหว่ง
Yes. What's your name?
My name.
Yes, your name. You are.
My name is Stephen. What's your name?
My name is Weng.
Wing.
Weng. W-E-N-G Weng. Nice to meet you.
Hello, Wing.
Hello.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Wow.
ทักทายพีทด้วย
สวัสดีครับน้องพีท
ดีค่ะพี่เหว่ง
เขาตื่นเต้นเนี่ย
ที่บ้านพี่ติดตามน้องอยู่ครับ
ที่บ้านพี่รสนิยมดีมากเลยค่ะขอบคุณนะ
อ้าว อันนี้ว่าพี่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ที่บ้านพี่รสนิยมดี
อ๋อโอเคชมที่บ้านพี่ขอบคุณครับ
สตีเฟนเขารู้กฎกติกาหรือยังว่าพี่เหว่งเขาจะฝากซื้อของอันนี้เขารู้ยัง
นิดหน่อยรู้นิดนึงว่าพี่เหว่งเนี่ยมีของที่จะฝากซื้อจากที่อังกฤษแต่ว่านั่นแหละรู้แค่นั้นเลย
สตีเฟน are you ready?
Yeah, I'm ready.
อันแรกนะครับ สิ่งของอย่างแรกที่พวกเราอยากจะฝากพีทและสตีเฟนซื้อนะครับ ก็คือสิ่งนี้นะครับ พี่เหว่งห้ามพูดชื่อนะ อ่ะเชิญครับ
อูตายห่าละกู I can speak English but a little bit.
Okay. Yeah, it sounds good to me.
Okay. I please I want you go to buy something for me and friend.
Okay.
ซื้อที่ไหนเนี่ย ต้องถามว่าไง
ซื้อที่อังกฤษไง
อ๋อซื้อที่อังกฤษเหรอ
ใช่เขาอยู่อังกฤษไง ที่ไทยไม่มีบอกเลย
อ๋อ in Thailand no not have. <laughs>
<laughs> Okay, yeah.
You know เหรอ You know me เหรอ
No, no, no.
อ้าว
Something that's not in Thailand, but we have it in England.
ใช่ใช่ใช่
Yes.
ใช่ใช่ใช่
Okay.
เก่งจัง
ใช่
Is Is the this thing เหรอ
อันนี้คืออะไร พี่อธิบายนี้ก่อน
this thing ใช่ไง this thing อ่ะใช่ไหม
นี่คืออะไรบอกเขาก่อน
Is used to write
พี่ไม่รู้คำนี้เหรอ
เอาพูดได้เหรอก็มึงบอกห้ามพูดอ่ะ
พูดได้อันนี้พูดได้ อันนี้พูดได้แต่ว่าอย่าพูดชื่อ
อ๋อโอเค
ไม่งั้นเขารู้เลย
อธิบายโจทย์ไม่เข้าใจเลย It's a pen. I want you to go to buy the pen. Three pen. เติม s three three pen.
Three pence.
Okay, but it's a special pen.
Mm-hmm.
Pen is look It's about it character of movie is a stick, like a stick have a magic อะ
มี
in the movie อะ
You could say who you think about so he can say.
Yeah, <laughs> okay.
You know what the movie?
Yeah. Harry Potter, I think.
Yes, clever, clever.
<laughs>
<laughs> Yes.
ต้องให้สตีเฟนแบบว่าลองกด Google ให้ดูว่าใช่อันนี้หรือเปล่า
ต้องกด Google อีกเหรอ
ต้องดูเดี๋ยวซื้อผิดนะ
เออเออเออนี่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 อันนี้อันนี้นี่นี่
Three character in this movie.
บอกชื่อ character เลยก็ได้
Harry Potter and คนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรวะนี่ไงนี่ไงเขียนอยู่นี่ไง
อ๋อ Dumbledore
แล้วอันนี้
and Hermione ขาเขอจิกไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
I found a four set, but it's got Dumbledore, Voldemort, Hermione.
โอเค เอาให้ดูก่อน Show it to them ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่นี่ไงเป็นคาถา How much?
£13.98.
It's okay.
เอาอันนี้แหละ
Yeah, take that one. เป็นเซตสามอันเหรอสามอัน
How do you say? How do you say
สี่อันโอ้สี่อันเหรอโอ้โอเค
โอ้สี่อัน
It's okay. Thank you,
ได้แล้วครับข้อ แรก
thank you.
โอเคไหมครับครีเอทีฟผ่านไหมครับ
Okay, thank you.
อันต่อมานะครับ
What your favorite team soccer in London?
Liverpool?
Oh,
บอกเขาไปสิว่าพี่อะไร
Tottenham, Tottenham, Tottenham.
Tottenham.
Yes.
Tottenham is quite good.
Yeah.
รู้จักรู้จัก
<laughs> I
พูดดีๆเดี๋ยวเขาเสียความรู้สึก
โอเค
ผมขอร้อง
พูดดีๆภาษาอังกฤษว่าไงอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขา พูดดีๆไม่ผมบอกพี่
Is difficult for you เกี่ยวกับ feeling อ่ะ I want to buy shirt football is number 18 18 in the team enemy you อ่ะ
Oh Try search it up and then see if you get it right.
18, 8. So can I just list off teams that are enemy teams or
Does Liverpool have that many enemies? <laughs>
everyone is enemy?
The biggest one, maybe.
It's red, it's red, red like you. It's RED, red like you, like you. From Portuguese.
Bruno. Bruno.
Bruno เหรอ
Yes, Bruno.
<laughs>
บรูโน่เดียวที่ฉันรู้จักคือบรูโน่มาเท่านั้น
บอกครับ
Bruno มาเป็นใครเหรอ
คุณมาเป็นนักร้องพี่
If you แบบ enter to the Manchester website นะ today you แบบ bad dream เลยนะ
Yeah, bad feeling.
<laughs> Bad.
Which do you want, like the home shirt or the away shirt?
Home, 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 home,
Home.
home is red.
เทปนี่อันนี้แหละถามเขาที่เท่าไหร่พี่
Yeah. How much?
£57.
57 57
57 57 ปอนด์
2,000 กว่า Have discount เปล่า
Discount, yeah. Original price, £79.96.
อ๋อ
Take ไหม
โอเค take this
Really?
yeah
You can, what size?
Medium
Medium, okay.
but I ไม่ชอบเหมือนกันนะทีมเนี้ย
Wait, how tall? How tall are you?
169
Okay, medium size.
โอเค ง่ายนะ
Yeah.
ไม่ยากนะ
เออ
It's easy, isn't it?
Yeah, too easy.
โอเค
<laughs> เริ่มมั่นใจเลยกูเริ่ม confident แล้วว่ะ
เฮ้ย อันต่อมายาก
จริงเหรอ
The next item is gonna be hard.
ไม่มีอะไรฮะสำหรับกูตอนนี้แล้วว่ะ
โอ้โห ดีผมชอบ เพราะถ้าเรามั่นใจแล้ว ภาษาอังกฤษก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆ
Yes เพราะตอนนี้กู hurt ไปหมดแล้ว
<laughs> ไปหมดคืออะไร
ภาษาอังกฤษพี่เหว่งก็ดีออก
เวงไม่ใช่เวิง
His English good.
พีชี่
แต่ภาษาไทยเธอไม่ค่อยดีนะ
ภาษาไทยเธอแปลกนะ นี่หลายคนเรียกพี่พี่แหว่งบ้างนะ เวิงบ้างนะเหนียวก็มี
เรียกถูกไหมอะไรวะ
โอเค next
โอเค
Are you ready?
Yes.
I know is a keychain
เฮ้ย เฮ้ย เก่งอ่ะ
เองอะไรวะ
เฮ้ย พี่รู้คำนี้ด้วยเหรอ
จะมันยากอะไร <laughs> Keychain symbol of London
อ่า บอก เขาว่ามีจำนวนเท่าไหร่ด้วยพี่
Have a
เดี๋ยวเขา
three
three keychain
keychains. One is a
พี่พูดชื่อได้เลยพูดได้เลย
<laughs> อ๋อพูดชื่อได้ใช่ป่ะ Is a bus to floor.
Yeah.
Okay, have a
Flag
อะไรนะ flag of
ธง
ธงอะ
flag
flag England nation. Okay, you know.
Okay.
รถบัสสองชั้นเรียก double decker ค่ะที่อังกฤษเรียก double decker bus ก็คือเป็นบัสสองชั้นอย่างเงี้
Double decker bus.
อ๋อเป็นคำที่อังกฤษเขาใช้ก็คือ
ย
double decker
ใช่ ใช่ค่ะ double decker bus
อ๋อ อุ้ยไม่ใช่นะเนี่ย อุ้ยอันนี้สวยกว่านะ No บอกเขาไม่ใช่ครับ
Is
No.
no แบบ but is
Close
ฮะ
ก็ใกล้เคียงละ
close.
Search blue double decker wrap in Union Jack.
เฮ้ยสตีเฟนเครียดแล้วนะเนี่ยเติ๊ดมึงทำสตีเฟนเครียดแล้วนะ
เป็นเครียดหรอ
ธงอันเนี้ยเรียกว่า Union Jack ค่ะ เป็นธง UK ซึ่งจริงๆแล้วถ้าธงอังกฤษอะมันเป็นแค่ไอ ตัวสีแดง
อ๋อโอเค
อ๋
ตรงกลางพี่เห็นป่ะ
โอเคจำได้ละรู้ละ
อ ตั้งใจหามากเลย เรารู้สึกไม่ดีเลย
คนที่เชียร์ลิเวอร์พูลจะตั้งใจ
อ๋อ
เอ้ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Oh, this one.
ใช่อันนี้เลย
<laughs> That's
อ่ะโอเคเท่าไหร่
£2.74.
£2.74 โอเค
74, yeah.
And two is a นี่คืออะไรอะอะไรวะ Telephone อะไรวะ Telephone
Telephone box ครับ
Telephone box in the สาธารณะ
Box, a box. Yeah.
Public.
in the public at square square a lot square.
Okay, yeah. That's a box and a phone box.
Yeah.
Yep. Good job. Good job. เท่าไหร่ครับถามให้หน่อยครับ
This one is £1.89.
1.89 ปอนด์
ประมาณรวมกันเมื่อกี้ประมาณไม่ถึง 400 And number three is I think is the fire คนที่ใช้ดับ
อ่ะ
ท่าไม่ได้เลย
เพลิง
ไม่ใช่
ตอนเนี้ยท่าน่ากลัวมาก
ที่เขาฉีดน้ำอะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร อ๋อ
เออ อันนี้ไม่ใช่
อ๋อไอ้นี่เหรอ
อ่าใช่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 อ่า
อ๋อ is a people จดหมายนี่คืออะไร
letter
letter box เหรอ
letter
อ๋อ
letter box let อะ
Letterbox.
in the public อะ
So we find the letter box.
Okay, letterbox now.
Do you call it letter box หรือ post box?
Either is
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ใช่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 อันเดียวกันเลยอันเดียวกันเลย
ใช่เลย ใช่เลย เท่าไหร่ครับ
How much?
£1.95.
โอ้
โอเค
โอเค
The last one.
ห้ามพูดชื่อแบรนด์ให้อธิบาย
อ่า
อุ้ยไม่รู้จักแบรนด์นี้เลย
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะดังไง
I think it a character is a bear wear green uniform, have a necktie.
อ่ะ I think I know.
Have
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
มีหน้าเลยบอกว่า ไม่ให้บอก
I know, I know, I know.
แบรนด์ You do?
I think so.
And have a neck black necktie and wear and hat like a
ตุ๊กตาหมีเรียกว่าอะไรพี่
ตุ๊กตาหมีก็เรียกว่าตุ๊กตาหมีสิ
ภาษาอังกฤษ
Bear doll
Teddy bear บอก
อันนี้คือ teddy bear เหรอ
Teddy bear
เฮ้ยมึงบอกห้ามชื่อแบรนด์
ไม่ใช่ชื่อแบรนด์
อะไร teddy คืออะไร
ก็เรียกแบบตุ๊กตาหมีแบบ teddy bear
เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดเขาก็รู้อยู่แล้วมึงอะไอ้เหี้ยมึงมั่วอะไรตัด
อ่ะ
With a is it a hat? Is it a hat with
Yes,
a cut with a shape?
have, yes.
Okay.
ใช่เหรอ รู้เหรอ รู้จริงด้วยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลายแบบ มันมีหลายแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูให้โชว์เขาดูได้ป่ะหน้าตาไม่เหมือนกัน
ไม่ ไม่ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
มุมนี้เหมือนยัง
เออ มันตัวเดียวกัน
อ๋อ
มันหลายหลายมุม
อ๋อ different angle เหรอ อ่ะ ถามราคาหน่อยครับ
How much? How much?
This one is £20.
Oh, very cheap.
เหลืออีกอันหนึ่ง
And another one for my wife is the bag for ซื้อที่เดิมอะ Harrods same อะ have a character, but is it the bear เนี่ย no have uniform and no have hat, is not wearing uniform.
มีโบที่คอ
Have a green ไหนปะ bow
โบใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน
green bow and have a logo Harrods in back ด้วย
กระเป๋าแบบนี้เรียกว่าอะไรพีท
Tote ปะ
tote แปลว่าคางคกไม่ใช่หรอคางคก
Toast ไม่ใช่ขนมปังเหรอ
toad
Toast ไม่ใช่ขนมปังเหรอ
นั่นมัน toast
ใช่ tote อันนี้เป็น TOTE
ที
Yeah.
ใช่ครับ โอ้โห
How much? How much? Stephen, you เก่งว่ะ
£25.
25 pounds. Okay, take this.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ครบทุกอย่างแล้วเราสรุปราคาไหม
จบภารกิจแล้ว
141.58 ปอนด์เป็นเงินไทย 5,986 บาทจุด36 สตางค์
141 pound เกือบ6,000เกือบนี่ภาษาอังกฤษว่าไง
Almost.
Almost 6,000 บาท We จะ transfer money
ธนาคาร
to you
ธนาคารอะไร
ธนาคารอะไร
ไม่ใช่เราอะเราทำเขา
What your bank
I can send you my bank details, my bank account number.
Account number อีกอันหนึ่งอะไรนะ Sort code คืออะไร
Sort code เป็นตัวเลข 6 หลักที่ใช้เวลาโอนเงินต่างประเทศ
อ๋อ ต้องมี sort code
เอาบอกว่าเขาเอาสามอย่างเนี้ยส่งมาทีหลังก็ได้ส่งมา
โอเค
message
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ส่งมาแล้วเราส่งเลย
บอกตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวบอกเขาว่าเราจะโอนให้เร็ววันนี้
And we transfer money for you today.
Yeah.
141 ปอนด์เราโอนไปเลย200ไม่ต้องทอน
โอเค Give you £200, no ทอน ไม่ต้องทอน
Change change change
เออ no change, no change.
No change.
Yeah,
Yeah. Okay.
is tips for you.
Thank you. Oh, thank you.
อ่ะบอกโอนเลยครับพี่เหว่ง
Transfer now.
Okay.
Okay.
วิธีการง่ายมากนะครับ เพียงแค่ล็อกอินเข้า K Plus App กดโอนเงินต่างประเทศ ใส่ข้อมูลที่อยู่ตามขั้นตอนเป็นภาษาอังกฤษ เลือกธนาคารปลายทาง กดค้นหาหรือใส่หมายเลข Bank Swift Code กรอกจำนวนเงินและข้อมูลผู้รับ กดยืนยันได้สลิปเป็นอันเรียบร้อย เงินอาจจะเข้าบัญชีทันที หรือภายใน 3 วันทำการ โอนไปแล้วนะครับพี่ชี่ฝากด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ คุณพีทและคุณสตีเฟนเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่สตีเฟนฝากพี่เหว่งซื้ออยู่ในช่อง
Oh God!
<laughs> อยู่ในช่องพีชี่นะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปตามดูที่ช่องพีชี่ต่อได้ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สตีเฟนโอป้า
บาย
bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
K Plus นะครับ นอกจากจะโอนเงินภายในประเทศได้ ก็สามารถโอนเงินไปต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ปลายทางนะครับ ได้รับเงินเต็มจำนวน รวดเร็ว real time ไม่มีเกิน 3 วัน ปลายทางได้เงินแน่นอน
ไม่ต้องใช้เอกสารเพิ่ม ไม่ต้องไปสาขา ค่าธรรมเนียมก็ถูกนะครับ ราคาเพียง
250 บาทจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ
โอนได้ 12 สกุลเงินหลักครอบคลุม 30 ประเทศทั่วโลกนะครับ
ใครที่มีแบบลูกหลานมีญาติอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเวลาโอนเงินไปก็จะสะดวก
สะดวก
รวดเร็วมากขึ้นครับ หรือว่านักช้อปปิ้ง pre-order จากต่างประเทศเลยไม่ต้องฝากซื้อสตีเฟนโอป้าก็ได้ โอนไปเลยครับ แค่มี K Plus ครับ ไม่ต้องมีสตีเฟนโอป้าก็สามารถทำได้ครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากที่พี่เหว่งมาถึงตรงนี้แล้ว หลังจากที่แบบวันแรกที่แบบผมบอกทุกคนนะวันแรกพี่เหว่งกลัวฝรั่งมากจนถึงวันนี้พี่คิดดูดิคือแบบไม่กลัวแล้วอะปัจจุบันนะเจอฝรั่งไม่ได้วิ่งเข้าหาเลย ไม่รู้จะวิ่งเข้าหาเขาทำไม
อยากจะไปชวนคุย
<laughs> ล่ำลาภาษาอังกฤษหน่อย
See you next time.
นี่
Bye bye.
โอ้โหยอดเลยอ่ะ เทพลีลา เทพลีลา